ชาโลเล่งัวชาโลเล่เป็นแม่สาวท้องแรกได้อครับ เด้อเอาประมาณจักแปดเดือนแล้วละนี่นี่นี่เออ ฉันได้ถามเพิ่นอยู่นะครับ เอานี่แหละครับ ชาโลเล่นะครับ เป็นแม่สาวเด้อขนนี่หนุ่ยนี่ครับ นี่หายากในตลาด หายากในตลาดบ่มีเป็นแม่สาว แม่สาว แม่สาว อันแรกเพิ่นนะครับ เด้อประมาณแปดเดือนแล้ว รับประกันให้เพิ่นว่า สูงประมาณหนึ่งเมตรสามสิบขึ้น นี่นะครับเด้อชาโรเร่หายากนะครับในตลาดเอาไทยเบิ่งนี่แหละครับ เลือดสูงครับเลือดสูง
อะไรก็จ้า
ราคา
เก้าสอง
สองหมื่นสองเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามห้าสองห้า
สามห้าสองห้า
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
พันลงจ้าพันลง
เอา ผ่านลง ขอบคุณหลายๆครับ